สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์แตนนุ่นและนุ่นนะคะ ในสารพันวันพุธค่ะ หนึ่งทุ่มตรงนะคะ เช่นเคยค่ะ ชวนอาจารย์แตนมีโอกาสที่จะอ่านพระคัมภีร์ค่ะ แล้วก็ ในพระเจ้าของพระเจ้าก็มีคำสำคัญนะคะ ที่นุ่นคิดว่าเป็นสิ่งที่สามารถหนุนใจทุกๆท่านได้ในการที่เราเองใช้ชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตอ่านพระเจ้าของพระเจ้าผ่านหนังสือโรมค่ะ โรมบทที่ห้านะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้เป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงอยู่อย่างสงบสุขโดยเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราจึงเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้ และเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าจะมีส่วนในพระสิริของพระเจ้าอาจารย์คะพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ โรมบทที่ห้าข้อที่หนึ่งนะคะ จริงก็พออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้แล้วก็คิดถึงคำหนึ่งค่ะอาจารย์ก็คือสันติสุขค่ะอาจารย์
จริงๆแล้วนะครับสันติสุขนี้เป็นคำที่สำคัญนะครับ พระเยซูคริสต์พูดบ่อยครั้งใช่ไหมครับพระองค์ประทานเป็นผู้ประทานสันติสุขที่โลกไม่สามารถให้ได้ และในตอนนี้พระธรรมโรมบทที่ห้าที่อ่านสักครู่นี้ก็เช่นกัน ได้เริ่มต้นพูดถึงเรื่องราวทุกคนได้รับการไถ่ใช่ไหมครับและเรามีสันติสุขเกิดขึ้นแน่นอนครับในพระธรรมโรมเรารู้อยู่แล้วว่า หัวใจสำคัญของพระธรรมโรมนั่นก็คือเราทั้งหลายเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเชื่อศรัทธาวางใจในองค์พระเยซูคริสต์เนี่ยที่พระองค์ยอมสละชีวิตของพระองค์ที่ไม้กางเขนเนี่ย เราทุกคนตระหนักอยู่เสมอเมื่อก่อนเราทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เมื่อเราทุกคนได้เชื่อวางใจในองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้แบกรับเอาความผิดบาปของเราทั้งหมดพระองค์ได้ไถ่เราด้วยชีวิตของพระองค์ด้วยพระโลหิตของพระองค์ ทำให้เราทุกคนนั้นเป็นคนชอบธรรมทำให้เราทุกคนนั้นถูกไถ่ออกจากความผิดบาปเวรกรรมทั้งหลายหรือคำแช่งสาปต่างๆที่มีอยู่ในชีวิตของมนุษย์เราแต่ละคน และนี่เองครับเราทุกคนถึงได้รู้ มีความหวังด้วยอย่างแน่วแน่ว่าวันหนึ่งเมื่อเราจากโลกนี้ไป เราทั้งหลายได้กลับไปอยู่กับพระเจ้าตลอดไปชั่วนิรันดร์ในแผ่นดินของพระเจ้า และนี่เองครับคือสันติสุขที่เกิดขึ้นเพราะเราทุกคนเองไม่ต้องกระทำต้องประพฤติปฏิบัติต้องรักษาขนบธรรมเนียมหรือธรรมบัญญัติต่างๆซึ่งเป็นไงครับมีภาระมากมายที่เกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องจำเป็นอีกต่อไปเพราะเราทุกคนได้รับการไถ่เรียบร้อยแล้ว และนี่เองครับจึงเป็นสันติสุขที่เกิดขึ้นที่พระเยซูคริสต์บอกเป็นสันติสุขที่ โลกไม่สามารถให้ได้พี่น้องครับไม่ใช่หมายความว่าในชีวิตเราปัญหาจะหมดสิ้นนะไม่ใช่นะเรายังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิม ดีไม่ดีปัญหาอาจจะมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไปแต่เราทุกคนมีพระเยซูคริสต์ผู้ยังทรงพระชนหรืออยู่เคียงข้างเรา และเราทุกคนมีความ หวังอย่างแน่วแน่ว่า เราทุกคนกลับไปอยู่กับพระเจ้าเมื่อวันที่เราต้องจากโลกนี้ไป และสิ่งเหล่านี้เองครับจึงเป็นสันติสุข ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา คำว่าสันติสุขเนี่ย ในสมัยโบราณเองเนี่ยแม้แต่ทุกวันนี้ในหลายคริสตจักรจำนวนมากในฝั่งยุโรปเนี่ย มักจะใช้เป็นคำที่อวยพรต่อกันและกัน เขาจะใช้อย่างนี้ครับ ขอให้สันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่กับท่านเถิด และคนที่เราอวยพรเขาเขาก็จะตอบสนองต่อเราว่า กับคุณเช่นกัน
อ๋อ
นะครับและคำนี้เองจึงเป็นสิ่งที่คำอวยพรที่เกิดขึ้นตลอดประวัติศาสตร์คริสตจักรที่ผ่านมาเพราะเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคริสเตียนของเราครับ
อ๋อ
สันติสุขในองค์พระเยซูคริสต์
ค่ะก็สิ่งที่อาจารย์แตนมีโอกาสที่จะอธิบายกับเรานะคะต้องบอกว่าเอ่อไม่ใช่แค่คำอวยพรแต่ต้องบอกว่าให้สันติสุขเกิดขึ้นในจิตใจของเราทุกๆคนที่ได้ติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าจริงๆนะคะค่ะวันนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนอาจารย์แตนที่จะมีโอกาสที่จะอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆท่านค่ะให้ต้องบอกว่า รักษาหรือว่าธำรง สันติสุขที่เราเองได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะแล้วก็ให้สันติสุขนั้นอยู่ในชีวิตของเราออกมาเป็นสิ่งที่เราเองกระทำออกมาเป็นการที่เราเองจะใช้ชีวิตกับองค์พระผู้เป็นเจ้าค่ะอาจารย์ เชิญอาจารย์แตนที่จะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกๆท่านค่ะ
ครับ ร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ ในโอกาสนี้พระองค์ทั้งหลายขอร่วมใจกันที่จะอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าทรงโปรดที่ให้สันติสุขนั้นที่อยู่ในชีวิตของเราแต่ละคน เป็นที่เตือนใจเราทุกคนถึงพระคุณความรักขององค์พระเยซูคริสต์ที่มีต่อชีวิตของเราทุกคน ข้าแต่พระเจ้าในท่ามกลางวิกฤตปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย ในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเมืองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็ตามที่รุมเร้าคนเข้ามา แต่ขอให้สันติสุขขององค์พระเยซูคริสต์นั้นได้เต็มล้นอยู่ในชีวิตของเราแต่ละคนเช่นกัน ที่เราแต่ละคนได้ตระหนักถึงพระคุณความรัก ได้ตระหนักถึงพระเจ้าผู้ทรงเป็นพระจงพระเจ้าผู้ทรงอยู่เคียงข้างเราทุกคนเช่นกัน และในโอกาสนี้ทั้งหลายขอฝากซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ขอฝากซึ่งกันและกันไว้ใน พระหัตถ์ของพระองค์เช่นกัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน ค่ะก็ พุธนี้นะคะก็จันแตนและนุ่นนะคะก็ขอตัวลาพี่น้องทุกๆท่านไปก่อนเรามาพบกันพุธหน้านะคะนุ่นจะชวนอาจารย์แตนที่จะมีโอกาสอ่านพระคัมภีร์แล้วก็มีโอกาสที่จะนำคำสำคัญแล้วก็อธิบายให้กับพี่น้องทุกๆท่านได้ เอ่อ เข้าใจนะคะพุธนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ
นี่ครับ